สวัสดีครับ วันนี้ Kia Ev ห้า นะครับ ติดครับ สวัสดีครับ วันนี้ Kia Ev ห้า นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระบนหลังคานะครับ ตัวนี้เป็นของ THULE นะครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้ที่ติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น CapRock นะครับ ขนาดไซส์ S นะครับ THULE CapRock นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมชุดขาจับเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ขาจับเลยนะครับ ข้างบน ตัวนี้รับน้ำหนักได้มากกว่าร้อยโลอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ครับ ตัวนี้ดีไซน์เรียบหรูนะครับ ดูโมเดิร์นนะครับ มาพร้อมกับตัวบังลมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีขาจับให้นะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยให้ทั้งสี่ฝั่งนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้มากกว่ามากกว่าหนึ่งร้อยโลนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ